Welcome to English class.
สวัสดีครับ ผู้ชมที่มีเกียรติทุกๆท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับชม การนำเสนอกิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารของโรงเรียนบ้านดงวิทยาคาร แผนการสอนและภาพรวมของโครงการ ขั้นแรก แบ่งนักเรียนออกเป็น สาม กลุ่มตามระดับชั้น คือ กลุ่มที่ หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาตอนต้น กลุ่มที่ สอง ชั้นประถมศึกษาตอนปลาย และกลุ่มที่ สาม ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ขั้นต่อไป เราได้นำแฟลชการ์ดมาเป็นสื่อการสอนกับนักเรียนในแต่ละระดับ โดยเลือกประเภทแฟลชการ์ดที่เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละกลุ่ม
แฟลชการ์ดคืออะไร แฟลชการ์ดคือบัตรภาพที่ใช้ความเร็วในการสอน เพื่อให้เด็กมองและจดจำในชั่วพริบตา มีลักษณะเป็นบัตรภาพที่มีคำศัพท์และรูปภาพประกอบ ควรมีขนาดที่ไม่เล็กหรือใหญ่เกินไป มีความหนาของกระดาษที่เหมาะสมเพื่อให้สามารถแฟลชได้ไว และไม่ควรมีเนื้อหาข้อมูลเยอะในหน้าเดียวกัน เพราะจะทำให้เด็กสับสนได้ แฟลชการ์ดช่วยให้เด็กเกิดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ อีกทั้งยังช่วยเสริมทักษะในเรื่องของการจำ ฟัง และเพิ่มคลังคำศัพท์
กลับมาต่อกันที่โครงการของเราครับ ตามที่ได้แบ่งนักเรียนออกเป็น สาม กลุ่ม แน่นอนว่านักเรียนแต่ละกลุ่มจะเรียนภาษาอังกฤษโดยใช้แฟลชการ์ดประเภทที่เหมาะสมกับวัย มารับชมกันครับว่าแต่ละกลุ่มใช้แฟลชการ์ดประเภทใดกันบ้าง นักเรียนกลุ่มที่ หนึ่ง ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง และ สาม นักเรียนกลุ่มนี้เพิ่งเริ่มรู้จักภาษาอังกฤษกันครับส่วนใหญ่ยังอ่านและออกเสียงไม่ถูกต้อง เราจึงได้นำแฟลชการ์ดที่เป็นรูปภาพ ขอใช้ชื่อว่า Picture Flashcard นะครับ มาใช้ในการเรียนการสอน สำหรับกิจกรรมที่ให้นักเรียนกลุ่มนี้ได้ทำคือ กิจกรรม My Flashcard ในแต่ละคาบ นักเรียนจะต้องสร้าง Flashcard สะสมเป็นผลงานของตัวเอง โดยจดหรือวาดลงบนกระดาษใบเล็กที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้ เมื่อถึงเวลาทดสอบ คุณครูจะแจกใบงานให้นักเรียน present คำศัพท์ของตัวเองครับ นักเรียนกลุ่มที่สอง ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้า และ หก นักเรียนกลุ่มนี้พอที่จะอ่านออกกันบ้างแล้ว ฉะนั้นเราจึงได้เริ่มให้เรียนโครงสร้างประโยคจาก Flashcard คิว เอ Flashcard หรือบัตรคำถามคำตอบ คิว เอ Flashcard ออกแบบมาให้ด้านหน้าของ Flashcard เป็นเนื้อหาของคำถาม ส่วนอีกด้านหนึ่งของ Flashcard เป็นคำตอบ ด้านหน้าเราอาจจะใส่คำถามง่ายๆครับว่า What do you do for a living? ส่วนด้านหลังก็จะเป็นคำตอบครับ I am a teacher. ตัวอย่างกิจกรรมสำหรับนักเรียนกลุ่มนี้ เราได้นำ คิว เอ Flashcard มาใช้สอนแนะนำตัวเบื้องต้นให้กับนักเรียน และให้แต่ละคนออกมาฝึกแนะนำตัวหน้าห้องเรียน ซึ่งก็แน่นอนครับว่าการทดสอบของกิจกรรมนี้ก็คือ อัดคลิปวิดีโอการแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษคนละไม่ต่ำกว่า ห้า ประโยค ลองมาดูลีลาการแนะนำตัวของนักเรียนกลุ่มนี้กันครับ
Hello everyone, my name is Kalanyakon Pansali. My nickname is Fon. I am twelve years old. I'm a student at Ban Dong Wittayakarn School. I like to play game.
I want to be air hostess.
Hi, let me introduce myself. My name is เทพสุรี ดาราการ My nickname is F.
I am a student at บ้านดงวิทยาคาร I am in ประถมสี่
Hi everyone, my name is Dama Dampida. My nickname is I want to be designer the future. Thank you. Bye bye.
Hello everyone, my name is Palika Busamran. My nickname is Nam Un. I want to be YouTuber in the future. Thank you.
Hi everyone, my name is I like dog. I'm good at cooking. In my free time, I like to watch a film. I want to be teacher in the future.